ก่อนหน้านี้พี่เคยเห็นลงสปาร์ตันด้วย
ใช่ไปลงสปาร์ตัน เริ่มแรกเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบ
อืมหนึ่งร้อยหกสิบแต่อนาคตมีไปมาราธอนแน่นอน
แล้วก็เริ่มไปไหนครับ ใช่ครับผมครับ
อ๋อใช่โอเค
พอถึงเส้นชัย happy กับเพื่อนๆ
สวัสดีครับเด็ดช่อง HugRun นะครับคลิปนี้จะพาทุกคนวิ่งไปคุยไปนะครับโดยเป็นคลิปสร้างแรงบันดาลใจนะครับด้วยการไปสัมภาษณ์น้องนักวิ่งก็คือน้องตีครับที่อดีตเคยมีน้ำหนักตัวถึงหนึ่งร้อยหกสิบกิโลอัพเลยนะครับปัจจุบันผันตัวเป็นนักออกกำลังกายนักวิ่งเขาจะสามารถลดน้ำหนักได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็จากคนที่มีน้ำหนักเยอะปัจจุบันมาเป็นนักวิ่งได้อย่างไรเดี๋ยววันนี้ไปพบกับน้องตีได้เลยครับ สวัสดีครับ เป็นไงวันนี้
พี่มารอบนึงแล้วเหรอ
ยัง
อ๋อเนอะ
พี่ตามมายังไม่ทันตี
วันนี้วิ่งเรื่อยๆครับ
กี่กิโลนะวันนี้
วันนี้มันเป็นงาน หกสิบปีครับ หกกิโลครับ
อ๋อ อยู่ในอยู่ในโปรแกรมอยู่ในโปรแกรมซ้อมเปล่าเนี่ย
ของกกท จริงๆไม่อยู่
โอ้ได้งั้นพี่วิ่งไปด้วยคุยไปด้วยได้ไหม
ได้ครับผม
โอเคสวัสดีครับตอนนี้เราวิ่งมาใกล้ๆกับ
สวัสดี
น้องตีนะ
ครับผม
ตอนแรกเลยอ่ะอยู่ดีๆทำไมหันมา ออกกำลังกายด้วยการวิ่งครับ
ก็คือตอนแรกเนี่ย ผมน้ำหนักหนึ่งร้อยหกสิบครับพี่ แล้วก็ แค่นั่งทำงานอ่ะ มันก็แบบเหมือน เหมือนมันผ้ามันตัดอ่ะ เวลาเรานั่งทำงานแล้วมันป๊อกลงไปอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็ตอนนั้นยังไม่ได้ตรวจ แล้วก็คิดว่าจะไม่ตรวจ
อ่า
แล้วก็มีความรู้สึกว่ามันมัน มัน มันต้องมีโรคอะไรมาแล้วแหละ
อ่า
ก็เลยเริ่มออกกำลังกายครับ
อ๋อ
ก็คือ
เริ่มเริ่มเริ่มต้นคือวิ่งเลยไหมหรือว่าอันอื่นก่อน
ไม่ไม่ตอนแรกผมเดินบนบนลู่ครับ
อ๋อเดินบนลู่เนาะ
เออ
อ่ะจำได้ไหมวันแรกครั้งแรกเลยที่เดิน
แค่ส
ไกลไหม
แค่ speed สามครึ่งชั่วโมงครับ
ครึ่งชั่วโมงอุ้ยถือว่าเยอะนะวันแรกไปครึ่งชั่วโมงเลย
speed สามเองนะบนบนลู่
อ๋อทำปีสามบนลู่ แล้วพอพอ
โห
พอจบปุ๊บคิดว่าเอาต่อหรือว่าวันหลังไม่เอาแล้ว
ก็คือ ช่วงแรกจะทำวันเว้นวันพี่
อ่า
ก็คือเหมือนกับว่าทำพักทำพักแต่ยังยังไม่ weight
ต่อ
ตอนนั้นยังไม่ได้ศึกษาเรื่องการลดน้ำหนักเลย
เออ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 
รู้แค่ว่าต้องออกกำลังกาย
อ่าอันนั้นคือเป็นจุดเริ่มต้นของน้องตีเนาะ
จุดเริ่มต้นใช่ครับพี่
โอเค ครับมาถึงคำถามที่สอง
ครับ
เมื่อกี้น้องตีก็เกริ่นเกริ่นมาแล้วว่าทำไมหันมาออกวิ่งเออเมื่อกี้เรื่องน้ำหนักพี่
ครับ ครับ
ฟังไม่ทันเท่าไหร่นะเริ่มต้นเลย
ตอนแรกเนี่ย
น้ำหนัก
เริ่มแรกเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบ
อืมหนึ่งร้อยหกสิบ
แล้วก็เริ่มไปเดินบนลู่
เออ
จนลงมาเหลือประมาณร้อยสามสิบครับ
ปัจจุบันเหรอ
ไม่ใช่ครับ ตอนตอนก่อน
อ๋อตอนตอน
ก่อนมาเริ่มวิ่งถนน
ก่อนก่อนมาเริ่มวิ่งถนนตั้งแต่วันแรกเลยที่ตัดสินใจออกวิ่งจนถึงทุกวันนี้กี่ปีแล้วเนี่ย
ครับ เอ่อสองปีประมาณสองปี
อ๋อสองปี
ครับ ใช่
อ๋อเท่ากับตั้งแต่วันที่แบบตัดสินใจออกมาวิ่งจนถึงปัจจุบันก็สองปี
ใช่ สองปีครับ
อืม
ก็คือตอนนี้ เอ่อจากหนึ่งร้อยหกสิบวันนั้น วันนี้หนึ่งร้อยสิบสองครับ
อ๋อร้อยสิบสอง
ครับ
โหก็ลดลดถือว่าลดไปเยอะอยู่นะสี่
สี่สิบแปด สี่สิบแปดกิโล
ลดไปสี่สิบแปดเลย ครับน้องตี
ครับพี่
คำถามต่อเนื่องเลย
ครับ
พอน้องตีตัดสินใจมาวิ่ง
ครับ
ก็ผ่านไปสองปีแต่แต่ช่วงระยะเวลาในสองปีอ่ะ
ครับ
ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพอยู่ดีทำไมตัดสินใจลงงานวิ่งครับ
จริงๆ คนหุ่นแบบผมเนี่ย เวลามันลงงานวิ่งอ่ะ มันมันมันมีความท้าทายนะ
อ่า
จากเมื่อก่อนเนี่ยวิ่งไม่ได้ต้องเดินเดินหนี cut off
อ่าอ่า ครับ
มันก็ทำให้เรารู้ว่า เฮ้ย เราก็ไปได้นี่หว่าเราก็จบในเวลาได้
อ่า อ๋องานแรกที่ตัดสินใจลงจำได้ไหมชื่องานอะไร
Walk Run Bike ครั้งที่แปดครับ
อ๋อ Walk Run Bike จัดที่ไหนเอ่ยพอรู้ไหม
ครับ จัดที่สนามหลวง
อ๋อสนามหลวงแล้ว
ใช่ลงระยะห้าโล
ห้าโลจำเวลาได้ไหมครับห้ากิโล
จำได้หนึ่งชั่วโมงสิบนาที
โอ้เก่งนะนะเป็นงานแรกแล้ว
งานแรกน้ำหนักร้อยร้อยสามสิบ
พอได้ ร้อยสามสิบกิโลแล้วพอได้ไปสัมผัสงานวิ่งมันก็เลยเป็น
ใช่ มันก็รู้สึกรู้สึกว่าเวลาไปงานวิ่งอ่ะ
จุด
มันกองเชียร์เองบรรยากาศของงานเองอ่ะ มันบิวมากกว่าที่เราจะวิ่งเองในสวน
อ๋อก็เลยทำให้แบบมีงานวิ่งมีงานอีเวนต์ก็เลยไป
เออ ก็เลย ก็เลย ลงลงเรื่อยๆ
เออ
ครับ
ก็เออนั่นก็คือเป็นจุดเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วทีนี้พองานห้ากิโลผ่านไป
ครับ ก็เริ่มขยับ
ตอนเริ่มขยับ
มาเป็นสิบ
เป็นสิบเนี่ยใช้เวลาห่างกันนานไหมกว่าจะมาตัดสิน
ประมาณสามเดือน
สามเดือนตัดสินใจลงสิบ
ลงสิบแล้วก็
สิบงานแรก
สิบงานแรก
ที่ไหน
เออ
จำได้ไหมเอ่ย
จำไม่ได้
อ๋อจำไม่ได้ไม่เป็นไรแต่แต่เจ็บหรือว่าจบ
จบจบ
แบบชิวชิว
จบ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 สิบโลแรกเนี่ย จบชั่วโมงห้าสิบ
โอ้ยชั่วโมงห้าสิบเก่งนะ
ครับ ก็คือแบบ
อ๋อ
เดินคุยกับ cut off มาเลย
อ่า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 ก็คือนั่นเป็นเป็นสิบกิโลแล้วพอจากสิบมายี่สิบเอ็ดหรือยังตอนนี้ปัจจุบันเนี่ย
ครับ ใช่ แล้วก็ ยี่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเอ่องานแรกที่ เอ ที เอ็ม ปีที่แล้ว
อ๋อ
สองพันยี่สิบสาม แล้วก็แล้วก็ยี่สิบเอ็ดมาตลอดเลย
อ๋อก็คือตอนนี้อยู่ที่ยี่สิบเอ็ด
ใช่ใช่แล้วก็กำลัง
อ่า เขาเรียกอะไรนะเวลาที่ดีๆอ่ะดีๆคือ
ยี่สิบเอ็ดโลเนี่ยเวลาดีสุดอยู่ที่สามชั่วโมงยี่สิบสี่
โอ้สามชั่วโมงยี่สิบสี่ก็โอเคนะ
ครับ ครับ แต่คือด้วยด้วยน้ำหนักขนาดนี้นะครับ
เออก็โอเคอ่ะเพราะว่าเขาเรียกอะไรนะ
เราแบกน้ำหนัก
ลดน้ำหนักอ่าแบกน้ำหนักเยอะ
เราแบกน้ำหนักไปใช่
แล้วก่อนหน้านี้พี่เคยเห็นลงสปาร์ตันด้วย
ใช่ไปลงสปาร์ตัน
โอ้โหสปาร์ตันระยะไหนนะ
ระยะสิบครับ
แล้วมัน
ระยะ sprint
เราด้วยน้ำหนักตัวเงี้ยมันมีห้อยโหนมีอะไรมันมีผลไหม
มัน พวกด่านที่มันต้องโหนที่ต้องใช้แรงแขนเยอะๆอะไรเงี้ยอันนี้ต้องยอม burpee
อ๋อ
ก็คือด่านไหนเราทำไม่ได้เราก็มันจะมี choice ให้ให้เรา burpee ไปแทน
อ่าอ่าอ่าเข้าใจโอ้ก็ก็ดีนะเพราะว่าน้ำหนักตัวเราเยอะเรา
ครับ ครับ ใช่
ห้อยโหนเหมือนคนอื่นไม่ได้
ใช่ เพราะว่า แล้วอีกอย่างก็คือผมมีปัญหาคือแขนหักด้วย
อืมเคยผ่าตัดมา
ไอ้พวกด่าน ใช่ก็คือ เอ่อ ไอ้ที่มันโหนๆเราก็ต้องยอม burpee ไป
อ่าก็โอเค
ครับแต่อันไหนที่แบบ เอ่อ เป็นลากเป็นถูอะไรเงี้ยเราทำได้เราทำเลย
อืม
ได้สนุกครับสปาร์ตัน
ครับ ครับก็เท่ากับตอนนี้ทั้งห้าโลสิบโล
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดโลเป็นคือปัจจุบันยี่สิบเอ็ดแล้วก็สปาร์ตันด้วยแต่อนาคตมีไปมาราธอนแน่นอน
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผมครับ
อ๋อใช่โอเคอ่ะจ็อกไปแล้ว มาน้องตีมีคำถามต่อมา
ครับ ครับ
เนี่ยน้องตีตั้งแต่เริ่มแล้วก็มีการซ้อมวิ่งพี่เห็นไปวิ่งนู่นไปวิ่งนี่
ครับ
มีโค้ชไหม
เอ่อ โค้ช โค้ชเลยเนี่ยไม่มี แต่ว่ามีไปแจมครับอย่างไปแจมกับทางเสือเผ่นเอง
อ๋อ อ๋อไปแจม อ๋อแจมเสือเพน
แล้วก็มีแจมของทาง Adidas Runner
อ๋อ Adidas Runner เสือเพนก็ไนกี้
ครับ ใช่ๆ
อ๋อ แต่ว่าแล้วโปรแกรมที่เราซ้อมล่ะเขียนเอง
ก็เขียนเองก็ก็คือจากที่เราไปฟัง
ออกแบบเองอ๋อ
อย่างผมไปฟังอาจารย์เอกวิทย์มา ไปฟังจากท่านอื่นมา ก็คือรวบรวมมา แล้วก็มาเริ่มเขียนโปรแกรมเอง
อ่าอ๋อก็คือเราเอา ตารางหรือโปรแกรมต่างๆมาประยุกต์ให้มันเข้ากับ
ใช่ ๆ ให้ให้
ชีวิต
ให้เข้ากับการทำงานของเรา
การทำงานอ่ามันจะได้ง่ายเนาะไม่
ใช่ใช่ครับ
fix อ้าวคร่าวๆก็พอพอคร่าวๆได้ไหมว่าจันทร์เอาอ่ะสมมติจันทร์พี่ผักอย่างของตีอ่ะ
อย่าง วัน อย่างวันจันทร์ก็จะเป็นวิ่งช้าเพื่อ เพื่อคลายเพราะว่าวันอาทิตย์เราวิ่งยาว
อ๋อก็
แล้วก็จะมาเล่นพวกแกนกลาง
อ๋อวันจันทร์มีวิ่งช้าเป็น
วิ่งช้า
easy easy วิ่งช้าๆ
ๆ ใช่
โซนหนึ่งโซนสองเลย
ใช่ครับ แล้วก็มา มาเล่นพวกแกนกลาง
อ๋อมาเล่นแกนกลางเล่น core ด้วย
ใช่ แล้วก็
เป็นเป็นเป็นเวลาเช้าเหมือนกันหรือว่าเย็นสลับ
เล่นเล่นหลังเลิกงานครับพี่
อ๋อเล่นหลังเลิกงาน
ครับ
แล้ววิ่งก็หลังเลิกงาน
วิ่งกันหลังเลิกงาน ก็คือ เอ่อ
อ่ะอันไหนก่อน
เวตเวตเนี่ยประมาณชั่วโมงหนึ่ง
อ๋ออันอันไหนก่อนเลย
ก็แล้วแต่วันครับพี่
เหรอบางวันก็วิ่งก่อน
บางวันก็วิ่งก่อน
อ๋อบางวันก็เบรกก่อน
ใช่ครับ
อ๋อไม่ fix ไม่ fix
ไม่ fix ไม่ fix ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อนี่
fix
นี่คือวันจันทร์แล้ววันอังคารนะครับ
วันจันทร์ วันอังคารจะเป็นปั่นจักรยาน
อ๋อวันเน้นปั่นเลย
ปั่น ปั่น เป็นปั่นจักรยาน treadmill อะครับ
อ่าอ่าจักรยาน treadmill
ปั่น
ประมาณ
ปั่นในคลาสประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่ง
เพราะว่าปั่นในคลาสมันจะ จะดีตรงที่ว่าจะมีเทรนเนอร์เนี่ย บิว
อ่า
บิวให้เราจังหวะปั่นเร็วนะ ใส่เบรกหนักๆนะ
อ่า
เพื่อ เพื่อเล่นกล้ามเนื้อหลายๆมัดบนขา
อืม
แล้วก็ เอ่อ ปั่นจักรยานเนี่ยมันไม่มีแรงกระแทก แต่ว่า
อ่าอ่า
มันยังได้ระเบิดปอดระเบิดหัวใจอยู่
อืมแล้วก็ก็วันอังคารยังไม่มีวิ่ง
ก็ไม่มีวิ่งครับ
ก็ปั่นอย่างเดียว
แล้วก็
มา
แล้วก็จะมาเล่นพวกไอ้นี้ด้วยครับ พวกเล่นพวก upper body
อ๋อเล่นนิดหน่อย
พวก เล่นหลังเล่นอกเล่นแขนนิดหน่อย
อ่าอ่าอ่า
ครับ เพราะว่าเป้าหมายไม่ได้แบบอยากเป็นคนร่างใหญ่
นี่
เอ้ยกล้ามใหญ่ แต่ว่ามันต้องเล่นเพราะว่ากล้ามเนื้อคนอ้วนมันเวลามันลงมันจะเหี่ยว
อ่า อ่า
เราต้อง weight weight เพื่อให้มันกระชับลง
อ่าอ่าเข้าใจครับ
ครับ แล้วก็ส่วนวันพุธ
วัน วันพุธอ่าวันพุธ
วันพุธเนี่ยส่วนใหญ่จะไปวิ่ง วิ่งกับทาง เอ อาร์
อ่าเขาก็จะมีโปรแกรมพาเราทำ
ครับ แต่แต่ถ้า เอ อาร์ ไม่จัดก็จะไปวิ่งสวน
อ่า
ครับ
นี่คือวันพุธ
ครับ แล้วก็วันพฤหัส วันพฤหัสก็วิ่ง วิ่งก็จะไปกับทางเสือเพ่น
อา
ตอนนี้เสือ่เพ่นมีวันพฤหัสนะครับ
อ่าใช่ใช่เสือเพ่นนอกจากวันอังคารแล้วมีวันพฤหัสล่าสุดน้องตีก็ไป
ใช่ ไป
ไปแจมเสือเพ่นวันพฤหัสที่สนาม
ใช่ สนามเทพหัสดินครับ
เทพหัสดินอ่าต่อเลยครับทีนี้เรามาวันวันศุกร์
ครับ วันศุกร์เนี่ยก็จะเป็นเล่นพวก lower body แล้วก็เล่นโยคะด้วย
อ๋อโอ้ยมีโยคะด้วย
ใช่ แล้วก็ เราคลายกล้ามเนื้อเพราะว่าเดี๋ยววันอาทิตย์เราจะไปวิ่งยาว
อืมก็นี่คือศุกร์เล่นโยคะกับ
เล่นพวกขา
ขา อ่า
lower body
มีวิ่งไหมวันศุกร์
ศุกร์ไม่วิ่ง
ไม่มีเนาะ
ใช่
มาวันเสาร์อ่ะ
เสาร์พัก
อ๋อเสาร์น้องเตียวเป็นวันพักเหมือนวันนี้แต่วันนี้ดันมีมีกิจกรรมเนาะอ่า
ใช่ ใช่ ก็คืออย่างงี้ครับ ก็คือถ้าถ้าเสาร์วิ่งเนี่ยอาทิตย์จะพัก
อ่า
ก็คือจะมีหนึ่งวันเนี่ยแหละพัก
อ่าอ่าก็ก็
สวิตช์ไปสวิตช์มา
สวิตไปสวิตมาเนาะ
ครับ
ก็เสาร์พักเสร็จมาวันอาทิตย์ทีนี้
วันอาทิตย์จะเป็นวิ่งยาวหรือลงงาน
อ๋อวิ่ง long run ไม่งั้นก็ลงงานถ้ามีถ้ามีโรงงานก็จะไม่
ใช่
long run
ใช่ ถ้ามีลงงานก็จะไม่ long run
อ๋อ
ครับ
แล้ว long run นี่แบบจำได้ไหมไกลๆไกลๆเลยมีไหม
เอ่อ ตอนเนี้ยซ้อมไกลสุดอยู่ที่ สามสิบหก กิโลบน treadmill บน treadmill นะครับ
โอ้โห สามสิบหกอืมสามสิบหก
ใช่ ห้า ชั่วโมง
ห้าชั่วโมง
ก็คือ ก็คืออย่างผมอะ
เฮ้ย
หนึ่งที่ที่ผมเลือก endurance บน treadmill เนี่ย เพราะว่า หนึ่ง บน treadmill มันไม่มีความเสี่ยงที่แบบจะไปกระแทกแรงๆ
อ่าอ่า
แต่ว่าเรา เอ่อ พอดีว่าผมอะกำลังจะไปบางแสน สี่สอง
อ่า
เออ ก็เลย ผมดูแล้วว่าเวลา เวลาที่ผมวิ่งอะ มาเกือบ เจ็ด ชั่วโมงแน่ๆเลยเพราะฉะนั้นก็เลยต้องเก็บ
อ่า
endurance เยอะ
โอ้โหพี่ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งอยู่บนลู่พี่ยัง
ครับ
เกิดอาการเหนื่อยอาการ
ครับ
<laughs> แต่ตีอยู่โอ้โห
ใช่เพราะว่า เอ่อ ให้ไปวิ่งที่สวนคนเดียวเนี่ย บางทีมันก็เหงาๆ
อืม
แต่อย่างอยู่บน treadmill เนี้ยเรายังฟังเพลงนู่นนี่นั่นไปได้คนเดียวเงี้ยครับ
อืม เออนี่ก็เป็นโปรแกรมในหนึ่งวีคของน้องตีใครที่
ครับ
อยากลอกการบ้านก็เอาไปลองทำดูได้นะครับ
ได้ครับ ก็คือเดี๋ยวมีแอบส่งตารางให้ที
<laughs> เราส่งตารางเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปะไว้ให้คร่าวๆ
ครับ
ใครใครที่มีน้ำหนักตัวเยอะหรืออ่าอยาก ออกกำลังกายอยากพัฒนาตัวเอง
ครับ
เหมือนน้องตีก็ลองลองเอาไปทำดูนะครับ
ครับ ได้ครับ
มาคำถามท้ายๆแล้วเมื่อกี้ที่น้องตีเกริ่น
ครับ ครับ
พี่กำลังจะถามพอดีเป้าหมายที่เราซ้อมมาเนี่ย
ครับ
ช่วงนี้ซ้อมหนักด้วย
ครับ
มีเป้าหมายที่จะไป
บางแสน สี่สอง
บางแสนสี่สองก็โอ้โหระยะสี่สิบสองกิโลเลยเนาะ
ใช่ครับ เป็น เป็น full แรก
เป็นฟูลแรก
ครับ
ลอตโต้กี่ปีแล้วหรือลอตโต้ได้เลย
ลอตโต้ครั้งแรก
โอ้ลอตโต้ครั้งแรกได้
เพื่อนบอกว่าให้พ่วงของไปด้วย
อ๋อเทคนิคเทคนิคนี่เพื่อนเพื่อนเพื่อนฟังไว้นะเขาบอก
ได้จริงๆใช่
พ่วงของไว้ด้วยโอกาสลอตโต้ได้สูง
ปีนี้ ปีนี้ไปครบซีรีส์ครับ สิบ ยี่สิบเอ็ด สี่สอง
อ่าน้องตีไป สิบเค ยี่สิบเอ็ดเคตบ
สี่สองด้วย
ปิดท้ายด้วยบางแสนสี่สองอุ้ยยังดิยี่สิบเอ็ดมันอยู่หลังสี่สองอ่ะ
ยี่สิบเอ็ดสุดท้ายใช่ครับ แต่ว่าปีนี้
บางแสนยี่สิบเอ็ดอยู่หลัง
ปีนี้ไปครบซีรีส์
อืมไปครบ ก็เท่ากับว่าเป้าหมายใหญ่เราคือ
ครับ บางแสน สี่สอง
บางแสนยี่สิบสองเป็นฟูลมาราธอนแรกอืมแต่สำหรับเรื่องเวลงเวลานี่
full แรกใช่ครับ
เปิดเผยได้ไหม
ก็คือ ได้เพราะว่า
เน้น
จาก half เนี่ย ดีสุด สามชั่วโมงยี่สิบสี่เพราะฉะนั้น
อืม
full เนี่ย ผมว่าน่าจะมาเต็มเวลา
อืมมาเต็มเวลาก็
แต่ แต่ว่า คิดในใจอะว่าเวลาเราอะมันเบียดกับ cut off มาก ก็พยายามไปให้ถึงโลที่ สามสิบ
อืม
แต่คือเป้าหมายคือจบนะครับ
อ่าเป้าหมายจบ
แต่ว่าแต่ว่าถ้ามันไม่จบจริง ๆ แล้วถึงโลที่ สามสิบ เราต้อง ดี เอ็น เอฟ อันนี้ก็คือไม่ได้เสียใจ
อืม
เพราะว่าเราทำเต็มที่แล้ว
อืมใช่ใช่เราต่างจากเพื่อนๆหลายคนเนาะ
เออ ใช่ เพราะว่าหลาย ๆ ท่านจะอาจจะบอกว่า full แรกมีครั้งเดียว แต่ว่า
อืม
full มาราธอนเราลงได้เรื่อย
ใช่ใช่มันมีงานเยอะเลย
ๆใช่ ถ้าเราลงแล้วเราฝืนร่างกายจนมันเจ็บ แล้วเราไม่ได้วิ่ง
อืม
มัน มันไม่สนุกเลย
อ่ามันไม่สนุกเนาะนี่ก็คือเป้าหมายของน้องตีนะครับช่วงนี้ที่ซ้อมซ้อมอยู่ก็จะไปบางแสนสี่สองผมก็ไปนะครับบางแสนสี่สองวันที่สาม
ใช่ สาม พฤศจิกา
พฤศจิกายน
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่จะถึงนี้นะครับ
ครับ
ก็มีเวลาอีก สองสามวีค
ใช่
ในการซ้อมเพื่อที่จะไปบางแสน
ใช่ครับ ครับ
เดี๋ยวเรารอติดตามผลงานน้องตีนะครับว่าจบหรือไม่จบ
ครับ ครับ
แต่น้องบอกจบแบบไม่เจ็บดีที่สุดครับ
ใช่ ใช่ครับ
ก็มาถึงคำถามสุดท้ายนะครับก่อนที่จะให้น้องตีฝากถึงนักวิ่ง
ครับ ครับ
เพราะว่าคนที่มีน้ำหนักเนี่ยพอเข้าสู่วงการวิ่งวงการออกกำลังกายก็ต้องมีการเรื่องอาหารการกิน
ครับ ใช่ ๆ ๆ
น้องตีได้มีการควบคุมอาหารมี
มี มี มีครับ ก็คืออย่างแรกเนี่ยเราเน้นโปรตีนให้เยอะครับก็คือตาม
อืมหนึ่ง
ตามสูตรในที่มีในยูทูบเลย หนึ่ง
อ่าอ่า
หนึ่งถึงสอง เท่าของน้ำหนักตัว
อ่า
แล้วก็ เวลาทำอาหารเนี่ย ก็คือเป็นคนทำกับ กับข้าวเอง ก็คือพยายามเลี่ยงการใช้น้ำมัน
อ่า
ก็คือเป็น เอ่อ อย่างเช่น เราก็เอาไก่ไปลวกน้ำก่อน
อ่าอ่า
แล้วก็ค่อยเอามาผัดเป็น เป็น ทำเป็นผัดกะเพรานู่นนี่นั่น แต่ว่าช่วงแรกเราอาจจะยังไม่ต้องตัดโซเดียมก็ได้ เพราะว่ามัน ถ้าเราอยู่ ๆ แล้วเราไปฝืนกินจืด ๆ เลยมัน มันไปไม่รอด
อืม
ก็แค่เอาน้ำมันออกก่อน แล้วก็กินแป้งน้อยลง
อืม
เพิ่มผักมากขึ้น
อืม
ครับ
ก็ประมาณนั้นเนาะ
ประมาณนั้น แต่ถ้ามุติ อย่างเช่น วันที่เราจะต้องวิ่งไกล ๆ ยาว ๆ เนี่ย อาจจะต้องมีการ
ลอ่าอ่า
กิน carb เข้ามาบ้างเพราะว่ามันต้องใช้
กินครับ อืมแต่ก็แต่ก็ไม่ได้ฟิกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนคนที่เพาะกายหรือว่า
ครับ ไม่ไม่ ไม่ได้ fix ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าทำหุ่นเนาะ
ใช่ครับ เพราะว่า
อืม
มัน มัน ถ้ามันเครียดเกินไป แล้วเรา ร่างกายเราเครียดอะ มัน ทุกอย่างมันไปไม่ได้
อืม
เราให้มันพอดี ๆ แต่ว่าเราคุมปริมาณ คุม ป เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ อาหารที่มันดีอะ
อ่าอ่า
ต่อสุขภาพเอาไว้
ก็ท้ายสุดเลย
ครับ
จะให้น้องตีฝากถึงเพื่อนๆ
ครับ
ที่มีน้ำหนักเยอะหรือไม่เยอะก็ได้อ่ะ
ก่อนอื่นนะครับ
อ่า
วงการวิ่ง
จะเข้าจะเข้าสู่วงการวิ่งหรือการออกกำลังกายอ่ะ
ครับ ซื้อรองเท้าครับ
อืม โอ้ซื้อรองเท้า <laughs> ยังยังไม่ต้องคิดอะไรมากนะซื้อรองเท้าก่อน
<laughs> อย่างที่ สอง ครับ
<laughs>
สาวนักวิ่งน่ารักเยอะมาก
โอ้ โห
อ๋อ ไม่ใช่
เป็นเป็นเป็นแรงแรงบันดาลใจอยู่ใช่ไหม
ใช่ ทุกวันนี้ลงคอร์ตไม่ได้นะ วิ่งตามสาว
อ๋อ
ก็คือ
เรื่องการ
ฝากถึงเพื่อน ๆ ที่กำลังจะมาวิ่งนะครับ ก็คือเราไม่ต้องกลัวว่าคนอื่นจะมองว่าเราวิ่งช้า เพราะว่าเราวิ่งเพื่อสุขภาพของเราเองครับ การที่เรา ถ้าเราวิ่งเร็วเกินไปอะ จนร่างกายมันเจ็บอะ เราก็จะไม่ได้วิ่ง ไม่ได้ออกกำลังกาย แล้วมันก็ต้องไปเริ่มใหม่ เพราะฉะนั้นเราวิ่ง วิ่งตามความสามารถตามที่เราฝึกซ้อมมาดีกว่าครับ ก็คือวิ่งไปเรื่อย ๆ enjoy กับรอบข้างไป แล้วก็พอถึงเส้นชัย happy กับเพื่อน ๆ นะครับ แล้วก็สนุกกับการวิ่งครับ ขอบคุณครับ
ครับนี่ก็เป็นน้องตีของเรานะครับ
ครับ
เพื่อนนักวิ่งสายขยันเลยครับ
ครับ
เจอกันในงานวิ่งทักทายน้องตีได้
ครับ
น้องตีมีช่องทางฝากให้เพื่อนๆติดตามไหมครับ
ก็คือ เฟซบุ๊ก นะครับ กิตติพงศ์ อัศวปกรณ์ครับ ก็คือเดี๋ยวพี่เดชขึ้นให้
อืม ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นไว้ด้านล่างนะครับ น้อง
ครับ
น้องกิติพงศ์หรือน้องตีนะครับ
ครับ ครับ
ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปแบบประมาณเดินไปคุยไปวิ่งไปครับ ในงาน SAT หรือของกกทนะ
ครับ ครับ ครบรอบ หกสิบ ปี
ครบรอบ หกสิบ ปีแล้วก็เป็นคลิปวิ่งไปคุยไป
ครับ ครับ
ถึงความเป็นมาน้องตีจากคนที่มีน้ำหนัก หนึ่งร้อยหกสิบกิโล
หนึ่งร้อยหกสิบกิโล
เหลือ
หนึ่งร้อยสิบสองกิโลกรัม
หนึ่งร้อยสิบสอง กิโลกรัมครับ ก็เป็นแรงบันดาลใจส่งต่อแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆนักวิ่ง
ครับ ครับ
สายสุขภาพ
ครับ
สายออกกำลังกาย ให้เพื่อนๆนักวิ่งได้เป็นแนวทางหรือเป็นไกด์ไลน์เอาไป
ครับ
ประยุกต์ไปปรับปรุงใช้
ครับ
กับตัวเพื่อนๆเองครับ
ครับ
ไม่จำเป็นต้องเป๊ะเหมือนน้องตีก็ได้นะครับ
ครับ
ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่กดเข้ามารับชมและกดติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ ขอบคุณน้องตีครับ
สวัสดีครับ
สุดยอดค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนแล้วปรบมือขอบพระคุณครับท่านผู้บริหารการกีฬาแห่งประเทศไทยและขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลทุกท่านนะครับทั้งสองประเภทคือทั่วไปชายและทั่วไปหญิงนะครับ
ขอบคุณครับ <laughs> สุดยอด
ครับ
กราบขอบพระคุณครับท่านประธานในพิธีดรก้องศักดิ์ยอดมณีรวมถึงท่านผู้บริหารการกีฬาแห่งประเทศไทยทุกท่านที่ได้เป็นเกียรติในการโอ้โหต้องบอกว่าตั้งแต่เริ่มต้นของการแข่งขัน
ขอบคุณครับ เข้าเส้นชัยมาแล้วครับน้องตีครับ เป็นไง เหนื่อยไหม
วันนี้ไม่เหนื่อย
ในวันนี้เลยจนถึงการประกาศมอบรางวัล
อ๋อไม่เหนื่อยเดินเดินวิ่งวิ่งเนาะ
เดินเดินวิ่งวิ่ง
ที่เพิ่งเสร็จสิ้นไปเมื่อสักครู่นี้ครับและสุดท้ายนี้สำหรับ
โอเค เดี๋ยวไปหาของกิน
ไปหาสาวๆ
กิจกรรมการแข่งขันวิ่งฉลองหกสิบปี
โอเค